แปด ปีที่เปลี่ยนไปเรามาไกลกว่าที่คิด คำถามที่หลายครั้งเราอาจลืมไปแล้ว เคยมีคนพูดว่าคนไทยลืมง่าย แต่จริงๆแล้วหลายๆเรื่องเราไม่เคยลืม เพราะวันนี้ประเทศไทยก้าวผ่านอะไรมากมายกว่าที่เราคิด ปัญหาใหญ่ๆที่ผ่านมาในช่วง แปด ปี ทำให้เราลืมมองย้อนไปข้างหลังว่า บ้านเมืองเราทำอะไรสำเร็จไปแล้วหลายต่อหลายเรื่อง เราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในวังวนแบบเดิม และเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรอย่างยั่งยืน ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนและมนุษย์แรงงานทุกคนต่างตั้งตารอ หลังจากหักโหมงานหนักมาตลอดทั้งปีก็คือ การปรับขึ้นเงินเดือน และการปรับขึ้นค่าจ้างรายวัน ซึ่งถือเป็นรางวัลชีวิตที่เป็นกำลังใจชั้นดีให้มีแรงสู้งานหนักกันต่อไป เพราะผลตอบแทนจากการทำงานเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของมนุษย์งานทุกคนนี่เอง ทุกครั้งที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง การปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำจึงเป็นประเด็นที่พรรคการเมืองนำไปใช้หาเสียง จูงใจประชาชนให้มาเลือกพรรคของตนเอง โดยมักดึงดูดด้วยจำนวนตัวเลขที่สูงแต่ตัวเลขค่าแรงที่นำมาอ้างอิงนั้นควรจะต้องทำได้จริงทันที ไม่ใช่แค่นโยบายขายฝัน ซึ่งการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้น ไม่ใช่ว่าเสนอเท่าไรแล้วจะได้ตามนั้น เพราะกระบวนการพิจารณาจะมีคณะกรรมการร่วมสามฝ่าย ที่เรียกว่าไตรภาคี คือตัวแทนภาครัฐ ตัวแทนนายจ้างหรือภาคเอกชน และตัวแทนลูกจ้างหรือภาคแรงงาน ฝ่ายละห้าคน ร่วมกันทำหน้าที่พิจารณาปัจจัยแวดล้อมในการขึ้นค่าแรง ซึ่งต้องดูความเหมาะสมของสถานการณ์หลายด้านประกอบกัน เพื่อให้มีผลกระทบทางลบต่อทุกฝ่ายน้อยที่สุด โดยที่ผู้ใช้แรงงานยังได้ประโยชน์มากที่สุด ซึ่งอัตราการขึ้นค่าแรงนั้นมีผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อ ค่าครองชีพ ต้นทุนของผู้ประกอบการหรือนายจ้าง และความพอใจของผู้ใช้แรงงานเป็นต้น สำหรับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลประยุทธ์ครั้งล่าสุดที่มีผลเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการปรับขึ้นสูงสุดในช่วงเกือบ สิบ ปี และเป็นการปรับขึ้นหลังจากประเทศไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพที่ปรับเพิ่มสูงขึ้น โดยปัจจัยที่หนุนให้ค่าจ้างแรงงานปรับเพิ่มขึ้นได้ก็คือการทยอยฟื้นตัวของตลาดแรงงาน หลังการแพร่ระบาดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ส่งผลให้อัตราการว่างงานสูงสุดตั้งแต่วิกฤตการเงินทั่วโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมถึงมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจหลายอย่างของภาครัฐที่ทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ การเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศ โดยไม่ต้องกักตัวผ่านระบบ Thailand Pass ซึ่งทำให้ภาคการจ้างงานปรับตัวดีขึ้น การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเครื่องมือที่สำคัญอย่างหนึ่งในการยกระดับรายได้ของแรงงาน ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กระจายตัวอย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น เห็นไหมว่า แปด ปีที่เปลี่ยนไปเรามาไกลกว่าที่คิดจริงๆ